อ้าว เอา เอาตะกร้าติดคอเอาเอาออกไงเอา เอา เอาเอาออกไงเอาเอาเอา เอาใส่ใหม่เอาใส่ใหม่เอาใส่ใหม่เอาเก็บใหม่เก็บให้เรียบร้อย เก็บใหม่เก็บดีๆ อ่ะ เอาทำดีๆทำดีๆ เอาเก็บให้ได้ลูกเก็บใส่ตะกร้าดีๆเนาะ ขาเคลียร์ขึ้น โอ้มันหนีแล้วน่ะมันหนีแล้วน่ะ เอาไหม เอาใส่ใหม่เอาใส่ใหม่ ไปอีกแล้วหนีอีกแล้ว เอามาใส่ใหม่ เอาเก็บเก็บให้เรียบร้อยลูกเก็บให้ได้ เอาได้ไหมเอาได้ไหมความพยายามไหม เอาได้ไหมเอาได้ไหม เอาเอามันหนีอีกแล้วมันหนีอีกแล้ว เก็บก่อนนี่มันเด้งมาทางนี้แล้วเนี่ย เร็ว เอามันใส่ตะกร้าเอาอีลูกบอลใส่ตะกร้าก่อน เอาตะกร้าขึ้นเอาตะกร้าขึ้น เออทำดีๆเอาทำให้ได้ทำให้ได้อ่ะเอาทำให้ได้ ได้ไหม มาเก็บลูกบอลก่อนลูกบอลยังอยู่เลยลูก มาเอาลูกบอลก่อน อ่าโอเคเอาวางไว้วางไว้เอาลูกบอลใส่กันนี้เอาลูกบอลใส่นะ คาบลูกบอลหย่อนลงในตะกร้า คาบลูกบอลหย่อนในตะกร้า หย่อนให้ตรงที่ลูกเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่บอลมันยังไม่ลงตะกร้าเลยนะไปคาบมาใหม่ คาบมาใหม่ เอาใส่ลงตะกร้าใหม่เอาใส่ลงในตะกร้าใหม่ลูก ลงยัง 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 เฮ้ เก่งมาก